ส่วนข้า คือ คอยนิมู
Bitget เว็บ สาม เปลี่ยนจาก MegaSwap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดานใต้
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเนื้อหาของเหรียญมีก็จะมีแค่ สองข่าวด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นผมขอโปรโมทกระดาน Bitget นะครับ ท่านใดสนใจในการฝากเหรียญ Luna Classic นะครับ ดอกเนี่ยประมาณ ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อวัน ระยะเวลาการฝากคือ สามสิบ วัน ก็สามารถที่จะเข้าไปสมัครกระดาน Bitget ได้นะครับ ระยะเวลาคือ สามสิบ วันนะครับ ฉะนั้นรายละเอียดมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิป เรามาพูดถึงลูนลูไอตัวของชิบะด้วยกันนะครับ ชิบะเนี่ยเขามองนะครับในเรื่องของราคาแหละนะครับ อยากให้มันไป ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ดอลลาร์เนี่ย ก็หลักๆเนี่ยต้องขึ้นอยู่กับการ burn แล้วล่ะนะครับ ถึงแม้ว่า Bitcoin มันจะโตไปเท่าไหร่เนี่ย แสนสองแสนสามแสนเนี่ย ชิบะจะต้องสะสมการเผาให้ได้มากที่สุดนะครับ เพื่ออ่ายังคงคอนเซปต์ได้นะครับว่าราคาจะไปถึงหนึ่ง หนึ่งดอลนะครับ แต่ผมก็ว่ามันจะไม่เร็วแบบ Dogecoin นะครับ คือไม่เร็วเหมือน Dogecoin แล้ว เพราะมันเป็นเหรียญต้นแล้วก็เหรียญแม่แล้วนะครับ แต่มันมีโอกาสถึงไหมมีนะครับ แต่คุณจะหวังว่าไปหนึ่งดอลลาร์เนี่ย ถ้าไม่ทำอะไรนะตอนนี้นะ คือกับกระเตื้องได้อยู่เท่านี้นะครับ เหรียญอื่นน่าจะสมเหตุสมผลที่ทำให้หลัง halving ครั้งนี้ หรือกระทิงครั้งนี้ คุณเล่นอาจจะสร้างผลตอบแทนได้มากกว่านะครับ เรามาพูดถึงชิบะด้วยกันนะครับ ฉะนั้นการเผาเนี่ยมันก็หลายครั้งแล้วเนาะ ตั้งแต่เดือนพฤศจิกาปี สองพันยี่สิบสาม ช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงที่เริ่มต้นการเผาที่ดีขึ้นเนื่องจากมีการปรับปรุงชิบะเรียมตอนเดือนสิงหาคมนะครับ อ่ะ เรามาดูข้อมูลแรก สองพันยี่สิบสาม สี่ ธันวาคมมูลค่าของโทเค็นชิบะนะครับจำนวนประมาณ แปดจุดสองสี่ พันล้านโทเค็น ก็สูญหายไปอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด ดอลลาร์ นับแต่นั้นแต่นั้นเป็นต้นมาการ burn ก็เพิ่มมากขึ้น โดยได้เห็นจากตัวเลขที่เปิดเผยต่อสาธารณะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบสาม รายงานก็มีการเผาโทเค็นจำนวน สามหมื่นสามพันแปดร้อย ล้านนะครับ โทเค็นในวันนั้น และการ burn เกิดขึ้นในวันที่ เก้า มกราคม ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ โทเค็นที่ออกไปก็ประมาณ เก้าพันเก้าร้อยสามสิบ ล้านโทเค็น ขณะนี้อุปทานอยู่ที่ ห้า ร้อยแปดสิบเอ็ดจุดสอง ล้านล้านโทเค็น ไม่ใช่แค่กลไกการ burn เท่านั้น แต่ยังเชื่อกันว่าความต้องการของโทเค็นก็มีส่วนเกี่ยวข้องเช่นกันนะครับ เพราะว่า Vitalik ก็เคยเผาชิบะเนี่ยครึ่งหนึ่งนะครับ ประมาณ สี่ร้อยสิบ ล้านล้านโทเค็นนะครับ แล้วก็ทำให้ราคาของชิบะไปถึง แปดพันแปดร้อยสี่สิบห้า ที่ ศูนย์สี่ ตัวนะครับ ทำให้ความต้องการของไอตัวของชิบะเนี่ยราคามันสูง แต่ผมก็ต้องย้ำมานะครับว่าความต้องการในตอนปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับความต้องการในปี สองพันยี่สิบห้า แตกต่างกันมากนะครับ เพราะเหรียญมีมในช่วงนั้นมีไม่เยอะ บอกไว้ประมาณนี้นะครับ บอกเอาไว้เป็นกลาง แต่ไม่ใช่หมายความว่าจะไม่มีโอกาสไปไม่ถึงนะนะครับ อาจจะมีเซอร์ไพรส์แบบ Vitalik Buterin ก็ได้ มาข่าวที่สองด้วยกันนะครับ ก็คือ Dog with Hat นะครับ พุ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ขึ้นมาจาก สองพันสามร้อยห้าสิบหก นะครับ จากตกไปที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย แล้วผมก็คิดว่าน่าจะขึ้นไปประมาณสัก สองพันแปดร้อย สองพันเก้าร้อย สามพัน แล้วก็ตกมาอีกรอบนะครับ ซึ่ง Dog we Have เนี่ย หรือ WIF เนี่ย จะเล่นกระแสการเข้ากระดานเรื่อยๆนะครับ แล้วถามว่าถ้าเกิดเป็น เป็นราคาที่มันจะขึ้นมันของมันจริงๆเนี่ย มันจะ มันจะเป็นยังไงนะครับ ส่วนตัวผม ผมคิดว่าน่าจะตกแบบไมโลนะครับ คือประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สอง ตัว ห้าพัน หรือ แปดพัน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่ วิฟเนี่ยจะทำราคาขึ้นครั้งใหญ่ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ เพราะไมโลตกมาแล้วนะครับ ตกมาที่ ห้าพัน แล้วที่ศูนย์ สองตัว วิฟก็น่าจะต้องตกมาราคาใกล้เคียงกันนะครับ เพราะตอนนี้คือยังเล่นเรื่องของการเข้ากระดานได้อยู่นะครับ แล้วก็ทีมของทีมงานเขายังเขายังไม่ได้ทิ้งวิฟนะครับ หมายมั่นปั้นมือว่าจะปั่นอยู่ ก็สามารถเล่นรอบนะครับ short long ได้ตามตามรอบก่อนที่จะขึ้นจริง ตอนนี้ยังไม่ใช่ราคาต่ำที่สุด ข้อมูลโดยทั่วไปมีอยู่ประมาณนี้นะครับ เราก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เราก็มีลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ ก็ Mission New Moon VIP แล้วก็ชิบะนะครับ แล้วก็อ่า Bonk กับ Solana นะครับ ก็ถ้าเกิดสนใจ ก็เข้ามาร่วมพูดคุยกันในกลุ่มก็ได้ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ได้ติดตามชมด้วยกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง และผมก็หวังว่าชิบะอินุจะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ง่ายสะดวกรวดเร็วบนกระดาน OKX กระดานอัจฉริยะ ใช้ได้ทั้ง Exchange และ Wallet ผสมกับเว็บ สาม NFT และ Swap ผ่านกระดานได้เลย ง่ายนิดเดียวกั